เริ่มที่คอร์ส ดี หนึ่งครับ ระยะไม่ได้ไกลมากครับสามร้อยสี่สิบกว่าหลาสามร้อยห้าสิบ ตีไม้สามไปวางหน้าน้ำก่อนครับ มีน้ำขวางหน้ากรีนครับ โอเค ตีนิ่มๆไปก่อนโอเค น่าจะเหลือไม่ถึงร้อยหลาครับเดี๋ยวดูหลุม ดี หนึ่งครับเหลือเจ็ดสิบสามหลา มองไม่เห็นธงอะครับเพราะเนินมันบังอยู่ ไม่แน่ใจว่าธงมันอยู่ประมาณไหนแต่น่าจะตรงกลาง เรา จิ้มเข้าธงเลยครับ ตั้งใจว่าจะตีตกใกล้ธงเลย อาจจะขึ้นซ้ายหน่อยๆเพราะลายน่าจะ slope โหเหมือนสั้น เหมือนสั้นอยู่หน้ากรีนครับ โดนไม่ค่อยดีไปเดี๋ยวไปดู approach มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดนไม่ค่อยเต็มหน้าไม้ ไปพัตต์ประมาณ หกหลาครึ่งครับ เป็นพัตต์ทางลง ผมให้ประมาณซ้ายนิดๆน้อยเยอะครับ ซ้ายก็ซ้ายเกือบตรง โอ้ไม่เลี้ยวเลย เบา เฮ้ย เบาจัด ตอนนี้อยู่ที่หลุม ดี สอง ครับระยะสามร้อยห้าสิบสองหลาครับ ผมไม่ตี driver ครับ ตีไม้สามบางครับ ถ้าตีสองร้อยห้าสิบก็ขึ้นแค่ ร้อยหลาครับไม่คิดอะไรเยอะ โอเค โอเค น่าจะเหลือร้อยนิดๆโอเคช็อตสองแล้ว ระยะประมาณแปดสิบสามหลาครับธงหน้า ลาย slope ขวาไปซ้ายนะครับผมจะขึ้นซ้ายธงหน่อยคิดว่าน่าจะพัตต์ง่ายหน่อย แปดสิบสามหลา โอเค ใจจะขึ้นซ้ายแต่ลูกไปขวา เออ นะครับลูกอยู่ขวาธง เดี๋ยวไปลุ้นเบอร์ดี้กันครับ พัตต์เบอร์ดี้ครับระยะประมาณห้าฟุต มีลายขวาประมาณสักหลุมหนึ่ง
ไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่ stroke
ว้า โอ้ย
เยอะ เยอะนี่ว่าเป็นหลุมเลยนะ
หลุม ดี สาม ครับ เป็นพาสามกลางน้ำครับ ระยะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหลาถึงธงแต่ธงมันปัก หลังขวาเอ้ยหลังซ้ายนะครับธงปักหลังซ้ายอยู่ตรงแอ่งพอดี เออเป็นระยะกักหน่อยผมเลือกเหล็กห้าเลยครับแล้วก็ กะว่าจะตีเล็งกลางกินแล้วให้ลูกเลี้ยวไปหาธงเลี้ยวดอไปหาธงครับ ระยะร้อยเก้าสิบผมก็เอาเหล็กห้ามาจับโชกนะครับแล้วก็ตีแทงๆเข้าไปกัน โอ้ไม่เลี้ยวเลย น่าจะ on ไกลแบบไกลมาก pin high เลยครับแต่ลูกไม่เลี้ยวดอ เอ้ยไปพัตต์ไกลครับมาดูว่าจะสองพัตต์ได้หรือเปล่า พัตต์เบอร์ดี้ไกลครับ ระยะยี่สิบหลา ให้ลายขวาเยอะมากครับ เป็นพัตต์เยอะ เดินตามเลยครับ เบาเบา เบา เบา โอเค น้ำหนักดีครับ save par พัตต์ save par ครับ ระยะประมาณสองฟุต โอเค พาได้ปะ หลุม ดี สี่ ครับ ระยะ ห้าร้อยสามสิบห้าหลาครับพาห้า ไม่ได้ยาวมากครับ เล็งไปกลางๆแฟร์เวย์เลยครับแต่ลูกน่าจะ fade ขวาก็น่าจะตัดลายมากขึ้น เล็งไปกลางก่อนครับ fade ขวาหน่อย โอเค fade ตามสั่งครับ ช็อตสองครับ เหลือขึ้นกรีนประมาณสองร้อยหนึ่งหลาครับธงปักเบียดขวาผมเล็งซ้ายธงเลยครับ ประมาณสองร้อยหลาครับ บุกเลยครับ เฟดเข้าธงหน่อย น่าจะระดับธง เหมือนสั้นเดี๋ยวไปดูครับไม่ค่อยโดน พัตเบอร์ดี้ครับ เฮ้ย ออสเหลือง <laughs> ตีสอง on <laughs> โอ้ย
พันอีเก้ง
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้พัต eagle อ่า ตีสอง on มาครับเลยพัต eagle ครับ เราไม่โลภครับ เราตั้งใจพัตเกาะๆไปก่อน อย่าบอกนะว่าจะลง ขาดอีกคืบหนึ่ง ขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่หลุม ดี ห้า ครับระยะสามร้อยแปดสิบแปดหลาเป็นพาสี่ครับก็เป็นตีลงเขาก่อนแล้วก็ตอน approach ขึ้นกรีนก็เป็นขึ้นเขาครับ เล็งไป ขวาของบ่อทรายครับ ตั้งใจเอาอยู่แฟร์เวย์ก่อน ไกลๆค่อยว่ากันครับ โอเค น่าจะเหลือประมาณร้อยนิดๆช็อตที่สองครับเหลือระยะประมาณร้อยสามหลาครับ จริงหลุมนี้ผมว่า กรีนค่อนข้างยากครับเพราะว่าวันนี้ธงปักริมซ้ายของของกรีนเลยครับเพราะฉะนั้นกรีนมัน slope เป็นขวาไปซ้ายอย่างแรงเลยครับ แล้วอย่างตามลมด้วย ตั้งใจว่าจะขึ้นธงเลยครับเพราะลมหอบจาก ตามจากซ้ายไปขวานิดนึง เล็งธงครับ ลูกน่าจะมาตกขวาธง แล้วก็ลูกไหลไปหาธงได้ โอ้โหบางมาก โดนบางจัด อ๋อกิ๊กเข้าธงเลยไม่แน่ใจว่าจะเลยไปตกกรีนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู พัตเบอร์ดี้ประมาณแปดหลาครับ เป็นพัตทางขึ้น ให้ลายซ้ายนิดๆ
สวยมาก
โอ้
โอ้ผมจะพัดแบบเมื่อกี้เนี่ย
น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า โอเค พาไป ตอนนี้ผมอยู่พาห้าหลุมหกนะครับที่มีคำว่า Cascata นะครับผมตั้งใจว่าจะตีหัวไม้สามวางไปบ่อทรายขวามือเนี่ยครับบ่อทรายขวาสุด แล้วให้ลูกเลี้ยวอ้อมบ่อทรายที่สองครับ ผมเล็งไปประมาณขวาของบ่อทรายขวาสุดครับ โอ้เยอะไป เลี้ยวตามสั่งเลยแต่เยอะไป ช็อตสองครับเหลือร้อยแปดสิบห้าหลาถึงธงธงปักธงหน้านะครับชิดด้านขวาหน่อยด้านขวาจะอันตรายหน่อยเป็นน้ำเราเล็งซ้ายธงครับแล้วก็เลือกเหล็กเกินระยะมาครับร้อยแปดสิบห้าหลาผม ตี เหล็กห้าเลยครับเพิ่มระยะเลย ตีสองร้อยก็น่าจะออนอยู่ โอ้ ต้องดูว่า ออนไหม โอ้ออนเลยครับ เข้าไปหาธงเลยครับระยะน่าจะประมาณหนึ่งกันธงครับตีมา ลักกี้มาครับเหลืออยู่ประมาณน่าจะประมาณคันธงครับ มาลุ้นพัต eagle กัน ตีช็อตสองบุกมาครับได้มีโอกาสพัต eagle ระยะประมาณห้าฟุต ลายขวาค่อนข้างเยอะมากครับ ให้ประมาณเกือบฟุตหนึ่งเลยครับ ไม่พอ ได้เบอร์ดี้ครับ โอเค หลุมเจ็ดพาสามครับระยะร้อยเจ็ดสิบสามหลา ธงปักริมขวายากเลยครับหลุมนี้ เออ กรีนจะเป็นรูปคล้ายๆรูป กระทะคว่ำนะครับเวลา on ชิดๆขอบจะไหลตกกรีนหมดเลย ธงปักริมขวาหลังครับ ผมตั้งใจจะเล็งเข้าธงเลยครับ ผมตีเหล็กเจ็ดนะครับร้อยเจ็ดสิบหก โอ้ น่าจะตกซ้ายขวาละ อาการหนัก โอ้โห ซ้ายขวาเลยครับ อ่า แก้ไขปะ ระเบิดทรายระยะประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หลาประมาณนี้ครับ ลาย slope หน่อย ผมเปิดหน้าไม้เพิ่มเลยครับ โหลดน้ำหนักไปทางซ้าย โอ้ ได้แค่อ่อนครับโด่งไปหน่อย เดี๋ยวไปลุ้นพาไกลไกล ระเบิดทรายมาไม่ดีครับ เซฟพานอกกรีนหน่อยไว้ประมาณ หกหลา ให้ลายขวาเยอะ
จากที่นายตั้งไลน์นะ
โอ้ น้ำหนักดีแต่ลายน้อยโบกี้ไป หลุม ดี แปด ครับระยะไม่ได้ไกลมากสามร้อยห้าสิบหลาครับ ผมเลือกที่จะตี driver ครับเพราะว่าตีไม้สามแล้วมันเสียวบ่อทรายบ่อนี้ครับ ต้องการเอาลูกไปอยู่ซ้ายของกรีน เป๊ะเลยครับอยากให้ลูกไปอยู่ซ้าย ตีไปขวาเลยครับ เฮ้อ วางแผนได้เฉียบ คิดว่าระยะน่าจะประมาณเก้าสิบห้าหลาครับ เพราะส่องจากฝั่งด้านนู้นนะครับระยะประมาณเก้าสิบห้าหลา ลมจากขวาไปซ้าย ผม เลือกห้าสิบหกองศาครับ ตีประมาณเก้าสิบห้าหลาครับ เหมือนจะไปขวาเยอะเลย ต้องไปดูครับว่ามันจะอ่อนไหม เพราะมองไม่เห็นอะไรเลย ไป นะครับสรุป ตีมาลูกนี้ครับ โอเคถือว่าดี แก้ไขลูกตีออกขวามาครับมาได้พัตเบอร์ดี้ระยะประมาณคันธงนิดๆประมาณสามหลาครึ่ง แต่ให้ลายขวาเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวทันหรือเปล่า โอ้ย ทั้งวันเลย เป็นพัดดีที่ไม่ลง หลุม ดี เก้า ครับหลุมจบแล้ว หลุมเทอร์โบ หลุมเทอร์โบครับตั้งใจหน่อย ตีด้วยไม้สามเลยครับสามร้อยหกสิบ โอ้ แหกขวา แต่จะขึ้นกรีนมองไม่เห็นกรีนนะครับประเด็น เนี่ยครับสาเหตุที่ไม่อยากให้มาขวาเพราะว่าเวลาเราตีขึ้นกรีนมองไม่เห็นกรีนเลยครับนี่ต้องรบกวนพี่แคดดี้ขึ้นไป mark จุดให้ครับ ว่าธงอยู่ตำแหน่งไหน พี่หนาขึ้นมาเลย ธงอยู่ไหน พี่หนายืนตรงกับธงเลย จริงเหรอ มันไม่เข้าป่าเหรอ
แต่ถ้าให้ซ้ายไปเยอะกว่านั้นมันจะเป็นน้ำแล้วนะ
โอเคอ่ะโอเคมาเลยครับ พี่มาเลย ระยะเก้าสิบห้าหลาครับโดยประมาณตั้งใจว่าจะเล็งประมาณหลักแดงเนี่ยครับ คือเรากะอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นธงด้วย ธงปักอยู่หน้า หน้าขวาครับ โอ้ขวาเยอะ ต้องไปดูครับ เหมือนดันดันลูกไปขวาเยอะครับเดี๋ยวไปดู สิบหกสิบเจ็ดหลาครับ ต้องโยนให้โด่งหน่อย อ้าวมันเด้งไม่ดี โอเค พัดเซฟพาครับมา โอเคพาได้ครับไป